ฉันนี่เบิ่มกว่าใครนะคะยูริเอส
ติมจะต้องปกป้องฉันแล้วก็อ๊อฟจะต้องปกป้องฉันเพราะว่าดูนมฉันด้วยดูผมด้วย
ไม่ไม่แกจะ แกห้ามห้าม ห้ามควงสองนะคะพี่กี้ต้องแบ่งให้น้องบ้างนะ จะจะอมทีเดียวสองแท่งไม่ได้นะจะกินอ่ะ
ใช่
จะมาจะมา
ยังไงเราก็ต้องปกป้องเราปกป้องผู้ชายกันไหม ขอให้เจอด่านที่มันดีๆหน่อยที่ไม่ใช่ป่าโกงกลางนะ ขอร้องล่ะ เออ โรงพยาบาลตึกบี
โอเคมาแล้ว
เธอเราจะปกป้องผู้ชายหรือผู้ชายจะปกป้องเรา
ผู้ชายนั่นแหละเพราะผู้ชายกล้ามใหญ่กว่า
พิธีอยู่ด้วยกันสองพิธีเลยเหรอ
ตรงนี้พี่พี่ตรงนี้ เจ็บคอเลยอ่ะ เมื่อกี้กรีดดัง
อีฮาตีอีกแล้ว
ได้ทูบนะตรงนี้
โอ้ยใครโดนวะน่ะ
Hello.
หนูได้หนูได้ทูบหรือตะปู
ได้ทูบได้ทูบ ฝากมือนะเสร็จละ โอ้ยอีห่าเปิดออกสิอีเอกอีห่าอีควาย มึงดูชื่อกู กูด่าผีตอนนี้ผีโอ้
มันไล่ใครวะผู้ผู้ชายอยู่ข้างล่างหมดเลย
ไล่น้องไล่ ไล่ไงก็ก็ไล่น้องไงมันเพิ่งมาไล่เมื่อกี้ เนี่ยไอ้เหี้ย วิออกก่อนผู้ชาย
เราต้องปกป้องผู้ชายนะ
นี่แหละกูปกป้องไถ่หน้ามึง <laughs> เออ อย่ามาทำผู้ชายบ้านฉันนะ
ใช่
ปกป้องยิ่งกว่าสมบัติอีดอกใช่
ผู้ชายตายเลยนะคะเพราะว่าฉันมีบทสวดย่อ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ perk
ตายบ้า ตรงนี้มี
อุ๊ยออฟหน้าแดงแล้วว่าอย่าทำออฟได้ไหมขอร้อง เอาอีดอก
อีออฟ แต่ไหนอีออฟล่อใส่กูอีกแล้วอีออฟเนี่ยเหี้ย
ใครโยนทูบลงมาคะ
แหมหล่อนคิดว่าหน่อมมันล้นใหญ่นะฮะ
นมใหญ่มากดูสิ
ดูนมฉันน่ะหัวโนน
<laughs>
<laughs> หัวฉันโนนเดือดร้อนอีกนะ ดูกบนอนสิ
มัน มันเขาจุกอยู่บนหัวเราเลยอะ
บนหัวไหน หัวรวย ทำผู้ทำผู้ชายทำผู้ชายกูเนี่ย
อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง สวดแตก
ปัตตังทิสวา สัพเพ ยักขาปะลายันติ
ทีนึง
อีตาโอ๊ยมันมาอีดอกทองพาพี่มา นี่แน่อย่าทำร้ายยูรินะ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ
เสียงติ๊กกี้แบบ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
มาก
อ้า อะไรวะกูแค่เดินไปดูเฉยๆอ่ะงง
เจ๊กี้วนมานี่เจ๊กี้วนวนมาทางนี้นะทางนี้ทางนี้
อ่ะอีตาฉันโดนแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
อีเหี้ย อ้า มันเย็ดซะแล้ว
ขอมาแล้วกันนะ
โอ้ย โอ้ย
เจ๊กี้ตายค่ะ
ตายเลยอ่ะไม่เป็นไรเราตายได้แต่ผู้ชายห้ามตาย
เหม็น
ติมอย่าออกไปเอาติมฉีดแล้วหนึ่ง
แล้วหล่อนมีบทสวดย่อหล่อนตายคนแรกนะนะ
เออ
ปังมากเออ
กล่องสีทองอยู่ข้างล่างหมดเลย
ผู้ชายกูมาอีกแล้วผู้ชายมาดิ
เอาให้ออฟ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  โอ้ยอีดอก เออเออ
ส่งโล่อะไรอ่ะโง่มา อยู่นี่อยู่นี่
มันไล่ออฟมันไล่ออฟ
เดี๋ยวเจอเลย
ไม่มีใครสวด
อย่าทำลายติม อีติมเป็นหนึ่งหนึ่งกับผีอีกแล้วอีดอก
เดี๋ยวขีดหนึ่ง
เออโอ้ย
ทูบอยู่ชั้นล่างเลยเจ๊กี้
ขอบคุณค่ะผู้ชาย ฉันตื่นขึ้นมาแล้วทุกคนฉันมาพร้อมกับความสดใส
ท้องหญิงสดใส
เออ
<laughs> ไม่ยังซิงอยู่นะคะไม่เคยโดนเลย ไม่เคยโดนเยเย่มารุโกะ เจ๊กี้ต้องรับบทนางชุบผัวแล้วหนึ่ง
โอเคฉันจะไปชุบติมเอม
หาเข็มอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ติมฉันมาแล้ว ติมขา
ติมเขาจะเอายูริแล้วเขาไม่เอาหล่อนแล้วเพราะหล่อนน่ะมันนมใหญ่ไปตอน
อุ๊ย ฉันมีแสงออร่าออกที่ตัวด้วยเลิศมาก
เจ๊กี้เอาเปิด
ว้าย ใครพาพี่มา
ไม่น้องไม่ได้พาไปเจ๊กี้เอาเบิร์กฉุบแบบไอ้นี่มาเลยเหรอ
เออจัดเต็มเลยค่ะ
เอ้าเจ๊กี้เราไม่เอา
ขาช่วยเจนด้วย
อีดอกผัวค่ะติมหนีไป ติมหนีไป ติม อ้า อย่าทำร้ายติมอย่าทำร้ายติม นี่
ติม รับบทเมียน้อยติม
ฉันโดนซ้ำศพแน่เลย อ้า
และ เขาเขาเอาน้ำ ก็เอาน้ำอยู่น้ำน้ำอยู่ เอาน้ำก่อน อีตีมอีอ่ะมึงไม่เอาน้ำกูหรอกน้ำเจนอย่างเดียว
ว้าย
หวดให้เจ็บไปเลย
ช่วยด้วย
เจ๊กี้มึงไม่เอฟเลย กูจะไปรู้หล่อนไหมเนี่ย
อ่ะ
ชั้นไหน
ฉันตายแน่เลยชั้นหนึ่งฉันตายแน่
ตึกไหน
อีต้ามันไล่ฉันฉันตายแน่
เจ๊กี้ขึ้นลิฟต์
ไม่คงไม่ขึ้นแล้วฉันวิ่งชั้นสามแล้ว
เห็นแล้วเจ๊กี้โดนเจ๊กี้โดนแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยติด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  อ้าว เฮ้ยกูเปิดกล่องทำไมอีดอกอ้าว
ตายเหรอ
ยังยัง
เรียกลิฟต์
ลิฟลิฟลิฟเร็วลิฟลิฟลิฟอีลิฟอีลิฟมาเร็วเร็ว อีดอก อีชิบหายไล่ฉันยาวเลย
โดนโดนตาบอดอยู่เจ๊กี้น้องช่วยน้องนะ
ติมค่ะติมเมียเหนื่อยมากเลยค่ะติม โอ้ยอีดอก อย่าทำร้ายติมบอกกี่ครั้งแล้ว อ่ะช่วยด้วยอีออฟ อีเหี้ยเอ้ยอุ้ย
อีเด็กกี้มาตักข้าวอีเด็กกี้คุณ
ฉันตายแน่ๆฉันตายแน่ๆ เออ
เจ๊กี้มันขึ้นไปแล้ว
เออ เออ เออ
เสียงแต๋วแต๋วมากเจ๊กี้อ่ะ
โอ้ย
เจ๊กี้น้ำท่อมมาเอาน้ำท่อมมึงเยอะจะสนุก
โอ๊ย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 อีดอกพาพี่มาไปเนี่ย เลือดฉันเหลือกระพริบกระพริบกระพริบอีดอกกูไม่กล้าเปิดกลัวมันมาข้างหลัง
เจ๊กี้ไปเอาน้ำมีน้ำ
เดี๋ยววางไว้ก่อน ต้องการยา
บอกอะไร บอกอะไรเจ๊กี้ก็ไม่ฟัง ท้ายขีดนะคะ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย โอ้ยอีดอกโอ้ยออฟตาย
ตายรัวๆเลยอีดอก
ฉันต้องไปช่วยออฟแล้ว
ดูสภาพทีมก่อนค่ะก่อนจะก่อนจะไปช่วยนะ
ฉันช่วยได้ฉันมีพลังวิเศษฉันคือซุปเปอร์เจน
เออมีน้ำตรงนี้อันหนึ่ง
ออฟค่ะตื่นมาค่ะ นะโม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 เพียงนี่เห็นไหม
พี่นิกกี้มันบอดอยู่
เออ
ตกกล้องไม่ค่อยเป็น อยู่อยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลางนู้น
โอเคโอเค ฉันโดดลงทีเดียวคือตุยจริงๆว้าย ติมฉันคิดแล้ว
เกลียดผีเว้ย
ฉันก็เกลียดเหมือนเธอแหละออฟ
อย่าทำผม
สวดอยู่นะ ไล่ใครแล้ว
ว้า มันไล่ออฟอะดิ ชิบหายอีต้าเดี๋ยวฉันรับบทเป็นนางปกป้องเองเธอสวดที่ไหน
ข้างบน
อืม
เจ๊กี้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันจองอ้ายอ้าย
มานี่เล
อ้าย
ย
อ้ายอ้าย
ไม่ตรงเลน
เจ๊กี้
อีต้าทีนี้แกชะตาขาดแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเอาแก แกยังไม่ตุย ออฟ save ยูริออฟ อ่ะอียูริโดนแล้ว ออฟแกต้อง save ยูริออฟ เออ
ไปไกลเลยนะ
เออ เออสามน้ำมนต์สาม มันบอก
ใช่ปกป้อง
เขาบอกว่ายุงกัด ยูริเตรียมตัวตุยได้เลย
โอ้ยฉันอยากได้ยาขอยาขอโทษนะ เหี้ย ออก เขาบอกว่าเออสวัสดีเขาบอกตรงนี้เป็นตัวโจพี่เอกเลย แต่ว่าแล้วทำมาเลย
ไอ้ ยูริตุยแน่ อ้า เธอกินน้ำมนต์ ไว้ไว้ เธอกินน้ำน้ำ stamina แล้วก็มุดท่อเนี่ยนะ โบะ ยังไง รอ รอมันตีไกลนะ
เอออีตู้เราพี่
ลิฟต์จะมาแล้วว่ะ
เอาไปโดดพี่
มันนะ เดี๋ยวฉันดูให้อย่าเพิ่งออกจากรู มันหาแกอยู่ ว้าย อ่ะโดนตบแล้วกี หนูหนูหนูวนตรงนั้นแล้วก็ออกมาขึ้นลิฟต์ได้นะ ไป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  ลิฟต์มาแล้วเปิดสิ ลิฟต์มันก็จะอ่ะ เออยังจะมาแวะอีก ชิบหายแล้ว อ้า อ้า
เจ๊กี้อย่าว่าไอ้ไอ้อะไรอีดอกงง
อ้า
กดโลดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดแล้ว เออ เธออย่าไปทำร้ายเขา อ่ะ ออฟเร็วๆออฟสวดไวๆอุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้ว อ้า
ขอจับมือหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เต็มสุดฝีมือแล้ว ไม่ไหว
อีอีออฟน่าจะโดนทีเดียวก็ตุยอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ยะ
เกลียดผีเว้ย
เจ็บไอ้เมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่แหว
ไม่ไหวแล้วเธอ จุด อุ๊ยอีกนิดข้างบนเหลือตั้งเยอะ อ๊อฟระวังนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าจะเป็นบ้าเนาะเสียงหัวเราะเหมือนคนอ่ะ อ๊อฟ อ่ะ
มันตีแบบไอเนี้ยมาก
อืม เราเต็มที่แล้วว่า
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกชิกกี้
พิธีเราก็ได้นะทั้งสามพิธีไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย
เรา อืม บอกเลยเรามาครบตีนะคะอีดอก แต้มฉันก็เท่าลูกหมา เท่าแตดหมาแล้วแต้มฉัน